สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Processing นะครับ ก็ขั้นแรกเราก็จะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาและเข้าไปที่เว็บไซต์ www.processing.org นะครับ หลังจากที่เข้าเว็บไซต์แล้วก็ไปที่เมนูดาวน์โหลด คลิกดาวน์โหลด สำหรับคนที่ต้องการเชื่อมต่อไปยังมือถือ Android หรือ Android Emulator นะครับ ทางเว็บแนะนำให้ดาวน์โหลดเป็นตัว Pre-release ไป เพราะว่าตัว Stable นั้นจะไม่ support การเชื่อมต่อไปยัง Android ต่อไปแล้ว ซึ่ง ใครใช้ Windows 32 บิตก็ให้ดาวน์โหลดเป็นตัว 32 บิตไปนะครับ ส่วนใครที่ใช้ Windows 64 บิตก็ดาวน์โหลดเป็นตัว 64 บิต ในที่นี้ผมใช้ 64 บิต ผมก็เลยจะดาวน์โหลดแบบ 64 บิตไปนะครับ แล้วก็ทำการ เซฟที่เราดาวน์โหลดไปนะครับ ก็การดาวน์โหลดก็จะใช้เวลาสักพักนะครับก็ไฟล์มีขนาด 142 เมกะไบต์ ก็ รอกันสักครู่นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ Open Containing Folder เลยก็เปิดไฟล์ขึ้นมาครับเราจะพบว่าไฟล์ Processing ของเราได้ถูกดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการ แตกไฟล์ที่เราได้ดาวน์โหลดมานะครับ ซึ่งถ้าใครได้ติดตั้งโปรแกรม WinZip หรือ WinRAR ไว้แล้ว เราสามารถคลิกขวาและทำการ extract ไฟล์ออกมาได้เลย ก็ หลังจาก extract เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟล์ก็จะสร้าง directory ชื่อเดียวกับไฟล์ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า processing 2.08a นะครับ เราสามารถเรียกโปรแกรม processing ได้จาก ตรงนี้เลยนะครับ ทุกครั้งที่จะต้องเข้าโปรแกรมเนี่ย เราจะต้องเข้ามาใน directory ตรงนี้ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกนักสักเท่าไหร่สำหรับการติดตั้งครั้งแรกนั้น Processing จะถามเราเลยว่าเราได้มี Android SDK ลงไว้ไหม ซึ่งณตอนนี้เราก็อาจจะยังไม่ต้องติดตั้ง Android SDK ซึ่งเดี๋ยวผมจะ อธิบายการติดตั้ง Android SDK ในช่วงต่อไปนะครับ ในตอนนี้ก็ตอบ no ไปก่อนครับ ถ้าตอบ no เนี่ยเขาพยายามจะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาเพื่อให้เราติดตั้ง SDK แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เราสามารถไปติดตั้งครั้งหลังได้นะครับ เปลี่ยนเป็นโหมด Standard ก่อนนี้ก็เป็นตัวโปรแกรม Processing นะครับ ก็เราสามารถสร้าง shortcut เพื่อที่ครั้งหน้าเนี่ย เวลาเรามาติดเรามาเรียกใช้ Processing เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเข้ามาใน directory ที่ไฟล์อยู่นะครับ เราสามารถ create เป็น shortcut ไปวางไว้บน desktop ได้เลย ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรม Processing